ก็ยังเงียบ โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห นี่ครับ ใส่สวยครับ ใส่สวย งามครับ เด็กแว้นเลย ใส่แดดเดียวขนาด 300 พอดีเลยครับนี่ ใส่ปลาแดดเดียวเลย ใสสวยอีกแล้ว กินได้กว่าเก่าเลย แต้มที่สองครับ